นั่งเอาหลักสิบนั้นมาทีสิ เดี๋ยวเน้นให้สี่คู่ อืม แม่นี่เดี๋ยว คลิปต่อไปนี่เดี๋ยวเนี่ยเอนี่ เอ ส่งมาให้ละ ไอ้มัดไงเซียนสามตัวบนอ่ะ โอ้เนี่ยของมันนั้นไม่มีเลยนะไอ้หลักเจ็ด เจ็ดไม่มีเลยบน อืม แต่ว่างวดที่แล้วของมันหลุดนะ แล้วถ้าหลุดเนี่ยจะเข้ายาวเลย น้อยครั้งมากของมันหลุดถ้าถ้าหลุดก็ เออ ถ้าหลุดสามตัวก็จะมาสองตัวถ้าหลุดส่วนมากจะหลุดหลักร้อยแต่งวดที่แล้วเนี่ยหลุดหลักหน่วย อืม ของมันชนชนทักษะอยู่ที่สามสองให้ไหมงวดที่แล้ว ไม่เดี๋ยวลงให้เพื่อนๆที่ว่าเขาเก่งๆเขาไปวิเคราะห์เอาเองเพราะว่าเขียนติดไว้ให้หมดละ ง่ายหรอกจับเลข เออ ยากตรงไหนเนี่ยก็แผงเทียบก็มีให้หมดละ ในตารางเนี่ยตัวไหนเหมือนก็จับมาตั้งไว้ตัวไหนเหมือนก็จับมาตั้งไว้อืม จับวินสิ ยากหรอกเอา ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ป้าวันก็จะมาให้แนวทางหลักหน่วยล่างเนาะพร้อมเน้นให้สี่ชุดนะคะ ค่ะก่อนจะไปดูตัวเลขกันก็ไปฟังคำเตือนสักนิดเนาะ สูตรหวยเป็นการคำนวณตามหลักสถิติเพื่อเป็นแนวทางหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณด้วยค่ะไม่สนับสนุนเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าปีขึ้นไป โอ้ไม่สบายนี่ เนี่ยเวลาเลขจะเข้านะทุกทีเลยจะไม่สบายอย่างเงี้ยแดดก็ไม่ได้ตากฝนก็ไม่ได้ตาก ข้างนอกก็ไม่ได้ออก บารมีบุญสงสัยไม่ถึง เหมือนงวดที่แล้วเห็นไหมเข้าสามตัว ไข้ นึกว่าตายแล้วอะหน้าบวมอย่างกับ กระด้ง นี่เอาแล้วลาวข้อเท้าบวมลาวนี่ แล้วก็ไข้ ไม่รู้ชุดไหนอะมานี่อืม ทุกครั้งเลยเวลาถ้าว่าเลขจะเข้าสามตัวอย่างนี้จะไข้ไม่รู้อุปทานไปเปล่าวะ เดี๋ยวนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวป้าวัน ไอ้หลักหน่วย ล่างไปไหนล่ะ ไม่ไอ้นี่สามตัวบนไอ้นี่ไอ้ ไอ้ฮิมมันส่งมาให้แล้ว มันไลน์มาให้เมื่อคืน เออวิเคราะห์กันเป็นสองสามชั่วโมงอะประชุมสายเมื่อวาน อืมถึงก็เปิดไลฟ์เลย อืมกูกูก็ว่าแล้วเนี่ย เจ็ดเนี่ย ถ้างวดหน้านะ เจ็ดกับเก้ามาแน่นอนเพราะว่าทักษะมีแต่เจ็ดกับเก้าแต่งวดเนี้ยไม่มั่นใจ เพราะว่าทุกครั้งใช่ไหมเวลาเทียบเลขนะถ้าเจ็ดมาอยู่ข้างหน้าเงี้ยยาก อืมแต่งวดนี้ไม่รู้ โอ้แล้วดังด้วยดังระเบิดเถิดเทิงเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม เจ็ดมันมาอยู่ตัวที่สี่เห็นไหม มันตัวแรกนะมีหนึ่งมีห้ามีเก้า อืม ถ้าสามตัวนะนะถ้ามานะส่วนมากมันจะมานี่ด้านหลังนี่ อืม เพราะว่าเอามาเทียบสูตรดูแล้วอะ เอ้าลืมเลยค่ะเพื่อนๆเป็นไงบ้างเนาะป้าวันกำลังปรึกษากันเรื่องตัวเลขอยู่เนาะ ไม่มีอะไรมากหรอกไอ้สองตัวล่างเนี่ย ง่ายๆซื้อง่ายๆไปซื้อกันได้เลย เลขไม่เยอะด้วย ยังซื้อได้อยู่นะป้าวันบอกก่อน เอาแล้วไหนแล้วอ่ะหลักหน่วย ฮะ <laughs> ไหนอ่ะหลักหน่วย อ้าว หายอีกแล้วเหรอ <laughs> ไหน ไปเขียนตั้งไว้ทางไหนอ่ะ อ๋อนี่ อืมเนี่ยคือคือมันชนอ่ะมึงเห็นไหม แปดกับห้าเนี่ยชนมากที่สุดเลย หลักสิบบนนะแปดกับห้าชนมาก งั้นก็ตั้งแปดไว้ให้ซะแล้วเนาะ เย่ปากกา เดี๋ยวนะคะเพื่อนๆอย่าใจร้อนนอ เพราะว่าเลขงวดนี้เราจะหนีเลขดังกัน มันอยากอั้นอะไรมันอั้นไป เพราะว่า พวกเซียนพวกเพื่อนป้าวันที่เซียนสามตัว ก็ส่งมาละ เซียนสองตัวก็ส่งมาละตอนนี้ก็เหลือแต่ เซียนเลขวิ่งเพราะว่าเซียนเลขวิ่งเนี่ย ประประมาณกลางคืนยี่สิบเก้าถึงจะมาประชุมกันนะเนาะ ว่าเออเรา ลงความเห็นว่าเออเราจะเน้นตัวไหน ซึ่งตอนนี้เนี่ยคือมันได้แล้ว แต่ว่า หนึ่งเนี่ยน่าจะขึ้นบนนะอืมเพราะว่ามันติดหลักร้อยบนนะ โอ้แต่สูตรกูไม่มีเลยนะ แต่สูตรของไอฮิมมันมีนะ อืม ตั้งไว้ตรงนี้ดีกว่าเนาะ เอาสูตรของเราที่เรามีเนาะ อ้าวเออถูกต้อง สลับสับเปลี่ยนไม่ผือ อืม เนาะ ซื้อได้อยู่นะเพื่อนๆเพราะว่าพอวันเข้าไปซื้อเลยได้อยู่ มันให้ครึ่งหนึ่งก็ไม่เป็นไรเพราะว่าอย่างน้อยๆนั้นเราก็ได้ค่าหมูกระทะสักพันหนึ่งก็ยังดี ไม่งั้นเดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นเลขวิ่งกัน ไอ้ทีเนี้ย จะฟันเน้นตัวไหน อืม แต่ของไอ้ฮิมเนี่ยถ้าอยู่ตรงข้างล่างข้างหลังอย่างนี้นะโอกาสที่ว่ามันจะใช้สองตัวร่วมกันเนี่ยเยอะมาก เพราะของมันนั้นมีทั้งสามถ้าเลขเข้านะถ้าเลขมันตัวไหนตัวหนึ่งไม่หลุดนะ มันจะมีสองตัวล่างสองตัวบนอ่ะเข้าบ่อยมากแต่สามตัวบนไม่ค่อยพลาด แต่อยู่ที่ว่าเราจะจับถูกไหม เมื่อคืนก็จับส่งเนี่ย คือเลขไม่ดังด้วยอืมหนีเลขดังแต่ก็ไม่รู้ว่าจะซื้อได้ไหม เน้นตัวไหนดี สองเนี่ยกลัว มันจะดีดบนดีดล่างนี่เพราะว่ามันอั้นมัน มันอั้นสองมันหลายงวดแล้วนะไหนเอามาดูสิ โอ้ย เนี่ย เหมือนไอ้เลขย้อนหลังนี่เนี่ยถ้าว่าเขาหลุดจาก สองปุ๊บ นะ เขาก็จะมาห้าเจ็ดเจ็ดห้าทันทีแต่ถ้าเขาหลุดจากเจ็ดห้าเขาจะไปสามแปดทันทีเพราะอันนี้คือสถิติย้อนหลังอ่ะ อืม เออเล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  อืม โอ้อันนี้ไม่ได้เขียนเลย ไม่อันนี้ก็ไม่ได้เขียนไว้ มาหลักร้อยงวดนี้ ยังไงก็ต้องติดแปดอยู่แล้วแปดกับห้าเนี่ยติดอยู่แล้วแต่มันไม่รู้ตัวไหนนี่ อืมเวลาวิ่งเนี่ยสิ นี่ยังไงป้าวันเน้นสองให้ก่อนเนาะเดี๋ยวให้เพื่อนๆมาวิเคราะห์กันให้ครบพร้อมหน้าพร้อมตากัน บรรดาอ่า พวกนักเสี่ยงโชคทั้งหลายเนาะ ให้มาพร้อมหน้าพร้อมตากันมันทุกๆงวดอะที่ป้าวันทำกันอะเนาะ เพราะว่า คือต่างคนต่างต้องวิเคราะห์ว่าเออตัวนี้ความเป็นไปได้แบบไหน ถ้าเราไม่วิเคราะห์เนี่ยแค่ดูเพลินๆอย่างเงี้ยก็จับให้ได้ละไม่ยุ่งยากหรอก แต่ว่านั่นนะพอจับแล้วเราก็ไม่รู้เนาะว่าตัวไหนมันจะมาล่างมันจะมาบน ใจเย็นๆเดี๋ยววันที่สิบยี่สิบเก้า บรรดาเซียนเซียนคอหวยทั้งหลายก็จะมารวมกันอยู่ที่บ้านป้าวันเนี่ย คือต้องมาวิเคราะห์กันงวดที่แล้ววิเคราะห์กันจนถึงตีหนึ่งกว่ากับตีสอง อืมถึงจะลงฉันติกันออกมาว่าสองมาบนแน่นอนก็มาจริงๆซึ่งก็พาไปวิ่งก็ ก็ได้เต็มๆอ่ะเนาะอืม อันนี้นะยังหาซื้อได้อยู่นะเพราะว่าป้าวันไปหาซื้อมาแล้ว ลองลองเข้าไปดูหลายๆที่ถ้าในถ้าถ้าในมันปิดเราก็ไปนอกอืม นะ ยังไงเราได้ค่าหมูกระทะไปหาลอตเตอรี่ไว้ ป้าวันลอตเตอรี่ก็ได้หมดนะ ไปเที่ยวบ้านคนอื่นก็ได้อยู่ แต่ว่าตัวไหนที่ว่าอันนี้เขาก็ ลดเหลือครึ่งหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยก็ช่างมัน ก็ดีกว่าเราไม่ได้เนาะดีกว่าเราไปซื้อเลขสเปะสปะแล้วพอเราไปซื้อเลขสเปะสปะเนี่ยเราไม่ถูกเนี่ยโอ้โห เงินก็ไม่ได้เสียความรู้สึกอีก เพราะว่าเลขงวดนี้นะแบบไหนเนี่ยเขาต้องให้ประชาชนอยู่แล้ว เพราะว่าเขาจะให้กินปีใหม่ นะ ไอ้เลขดังๆน่ะป้าวันคิดว่าคงไม่คงไม่ออก เด่น หน่วย ล่าง ทั้ง แม้ถ้ามันมาสามตัวนี่ที่ว่าป้าวันให้เนี่ยโอกาสเนี่ยเปอร์เซ็นต์คือพอป้าวันมาดูสามตัวข้างบนแล้วนะคือโอกาสหรือเปอร์เซ็นต์เนี่ยสูงมากเลยเลขที่ป้าวันจัดให้เนี่ยนะเพราะว่ายังไงมันจะต้องหนีเลขเลขดังอ่ะอืม อืม พอเพื่อนส่งมาให้เนาะ เด่น หน่วย ล่าง เน้น ถ้าใครไม่อยากรอป้าวันเนี่ยก็เอาไปวิ่งได้เนาะแต่ป้าวันก็แนะนำให้ วิ่งบนกันล่างอ่ะเพราะว่าป้าวันก็ไม่รู้เนาะระหว่างสองตัวเนี่ยป้าวันจะเน้นตัวไหนให้เปอร์เซ็นต์ที่ว่าเขาจะมาล่างเนี่ยคือตัวไหนเพราะในขนาดนี้เนี่ยคือเขาชนกันอยู่สามตัวหลักสิบเนี่ยเขาก็จะชนกันอยู่ที่ห้า ไปไหนละ เนี่ยค่ะ ซึ่งหลักสิบเนี่ยเขาก็จะชนกันอยู่ที่ห้าและแปดและห้า ชนกันมากที่สุดอืมแล้วพอมาอ่าหลักหน่วยเนี่ย คือหน่วยเนี่ยเขาจะชนกันอยู่ที่สองและสามแต่แปดนี่ป้าวันเอามาจากหลักสิบนี่นะคะ ซึ่งป้าวันก็จะเอามาตั้งให้เพื่อนๆแบบนี้เนาะแต่ก็ไม่รู้เนี่ย มันอาจจะดีดเป็นหนึ่งก็ได้เนาะ อืมมันต้องหนีเลขดังอยู่แล้วแต่สิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งป้าวันเตือนแล้วตัวเนี้ยระวังให้ดี เพราะว่าป้าวันเข้าไปไปเช็คดูสูตรโบราณนะเหมือนงวดที่แล้วอ่ะแปดสามสามแปด แต่เพื่อนๆที่ดูคลิปแรกนั้นก็คงเนาะหลักคลิปหลักหน่วยบนน่ะเนาะก็คงเอาไปซื้อแล้วแหละ คงมีหลายท่านน่ะแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่ามันอั้นนี้ยัง เดี๋ยวป้าวันจะมาจับเน้นให้แค่สี่ชุด เลขล่างน่ะคือไม่ค่อยยาก แต่ถ้าเลขบนเนี่ยจะยากหน่อยเพราะว่าเราต้องหาหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยคือแบบ นะ เนี่ยก็ชุดเก่าเพียงแต่ว่าเน้นให้แค่สี่ชุด คือไม่ให้เยอะนะ ล่างอย่างเดียวนะคะ อ่ะนี่ค่ะ ไม่แน่มันอาจจะหนีเลขมันหนี หนีความดัง ความเป็นไปได้สูงที่สุดคือชุดเนี้ย แล้วก็นี่ นี่ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวป้าวันเช็คดูสิมันเป็นเลขข้ามเสียนหรือเปล่า อืม สองสามเนี่ยเลข ก็เนาะยังไงถ้าเพื่อนๆชื่นชอบชุดไหนเนาะเพื่อนๆก็จับได้นะคะเนี่ยคือป้าวันนี่ได้ตั้งเลขไว้ให้หมดแล้วอะค่ะ เขาอาจจะหนีเลขดังอาจจะมาเป็นตัวนี้ก็ได้แต่สามนี่ถ้ามานี่นะป้าวันคิดว่ามาบนนะเพราะว่า บนหรือล่างอะเพราะมันอยู่ตัวนู้นไม่รู้นะมันจะดีดสามล่างสามบนถ้าสามเป็นหลักร้อย ล่างต้องมีสอง ต้องมีสองและมีสามอืม บนนะ อันนี้พูดถึงบนเพราะว่าถ้าเขาใช้ตัวเลขร่วมกันใช่ไหม ถ้าว่าสามเป็นหลักร้อย ล่างเนี่ยเขาจะมาอ่าสองสามสองสี่สองห้าทันทีเลย อืมหรือไม่งั้นก็อาจจะมาแปด อืมแปดสองแปดสามแปดหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าเลขเนี่ยเวลาถ้าแปดมาสามก็ต้องมานะคะ สองมาห้าก็ต้องมาเพราะห้าสอง ห้าสอง เจ็ดพวกนี้จะเป็นเลขตัวเดียวกันหมด นะคะเพราะว่าห้ามันมาห้าห้าห้าหรือสี่สี่งวดแล้วอะ ถ้าว่าไม่มีห้างวดนี้ก็คือสองเขาจะมาทันทีเลย คืองวดนี้เนี่ยป้าวันไม่มั่นใจนะว่าเจ็ดจะมาเพราะว่า ในทักษะป้าวันเนี่ยมันไปอยู่นู่น อยู่ข้างบนนู่น อืมเพราะว่าถ้าจะให้เขาโดดมาเป็น เออ หลักสิบหลักร้อย คือยากอะ่ะ เพราะตามที่ว่าป้าวันทำมาเนาะ เอาแค่นี้เอาเพื่อนๆแคปค่ะ เดี๋ยวป้าวันเขียนไว้ให้ก่อน เนี่ยซื้อแค่เนี้ยเพื่อนๆถูกก็ถูก ไม่ถูกเดี๋ยวงวดหน้าเราค่อยเอาใหม่ มันอาจจะหนีมาตัวนี้แต่อันนี้มันไปตรงกับชุดไอ้ที่ใช้ได้ตลอดชีพของป้าวันนะเนี่ย เนี่ย ตรงกันเป๊ะเลยเนี่ย ก็กันไว้นิดๆหน่อยๆเนาะ ตอนนี้ป้าวันก็ซื้อไม่เยอะเพราะว่า เลขมันอั้นเยอะเกินเสียอารมณ์ นะคะแคปค่ะ เนาะยังไงเพื่อนๆก็เอาไปขยายดูเนาะเอา ไปวิเคราะห์ดู หาหลายๆที่เพราะว่าเขายังไม่ปิดทีเลขพวกเนี้ย ไม่ปิดทีซื้อได้อยู่นะ เพราะป้าวันเช็คหมดแล้วอะนะคะแต่บ้านบางหลังอะเขาอาจจะปิดเนาะแต่บ้านบางหลังเขาไม่ปิดทีนะลองเช็คดูเนาะ ค่ะป้าวันก็คงจะจบคลิปแค่นี้ก่อนอ่ะเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยป้าวันจะพามาวิเคราะห์สามตัวหนีเลขดัง นะคะ สามตัวเพราะว่าเพื่อนนั้นได้ส่งสูตรมาให้แล้วทำตัวเลขอะไรมาให้แล้วเพื่อเอามาเทียบกันแล้วก็มาวิเคราะห์อ่ะเนาะ ถ้าอาจารย์หรือว่าเพื่อนๆท่านไหนที่ว่าเก่งอ่ะ ก็ลองแคปแล้วก็เอาไปวิเคราะห์ดูเนาะว่ายังไง อืม แต่ความเป็นไปได้นะป้าวันมั่นใจมากเลยว่าชุดนู้นอ่ะถ้ามานะ อืมเนาะ ค่ะป้าวันก็ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกทุกคนนะคะป้าวันอาจจะไม่ได้ไปตอบคอมเมนต์เนาะป้าวันไม่ค่อยสบายนั้น อืมถ้าเลขจะมาเนี่ยอย่างนี้ทุกครั้งเลยป้าวันจะไม่สบายอยู่เฉยๆนี่บ้านนี่ไม่ได้ทำอะไรนี่แดดก็ไม่ได้ตาก เหมือนงวดที่แล้วอ่ะ โอ้ไม่สบายมากเลยเป็นอาทิตย์เลย มางวดนี้อีกแล้วเรา ค่ะเดี๋ยวป้าวันจะออกไปหาหมอก่อนนะคะยังไงก็เพื่อนๆเอาไปซื้อเอาไปเสี่ยงโชคก็ให้มีโชคมีลาภเนอะให้ได้มีเงินกินเงินใช้ปีใหม่ได้กลับบ้านกันเนาะ ยังไงก็ลองไปหาดูถึงแม้เขาจะให้เราสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เอาไว้ก่อนอย่างก็ดีกว่าที่ว่าเราไม่ได้เนาะคือความเป็นไปได้อะเนี่ย คืออันนี้กับอันเนี้ยเขาจะชนกันเยอะมากเลยเนี่ย เยอะแต่สี่เนี่ยมันดับ แต่ป้าวันก็ไม่ทิ้งอะนะคะสี่เนี่ยป้าวันบอกก่อนว่ามันดับแต่ว่ามันจะดับเอาอยู่ไหมไม่รู้แต่ป้าวันก็ไม่ได้ทิ้งแต่ก็ไม่ต้องเน้นเยอะถ้าจะเน้นก็ให้มันเน้นเนี่ยสองชุดเนี่ย เนี่ยสามชุด แต่ก็ไม่รู้เนาะเผื่อมันหลุดก็ได้เผื่อดับเอาไม่อยู่นะคะ อะค่ะนะคะป้าวันก็คงจะไปก่อนนะเนาะยังไงก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะคะค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวพบอ่าป้าวันจะมา เอ่อ เอาตัวเลขที่ว่าเพื่อนป้าวันน่ะเซียนสามตัวเขาส่งมาให้ละนะ เรามาช่วยกันวิเคราะห์ เพราะป้าวันเองก็อยากจะได้หมูกระทะสักหม้อเนาะ <laughs> นะคะยังไงก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีเนาะใครๆที่เข้ามาแล้วถ้าชอบก็กดติดตามไว้ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะเพราะว่าป้าวันเองเนี่ยมาให้ตัวเลขให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ คือไม่ได้หวังสิ่งไหนตอบแทนนะคะ ค่ะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ